มาดูอันนี้ดีกว่า คนนี้เขาก็ชิลนะ
ค่ะ
เขาก็ไม่ได้สนใจเรื่องเรื่องเพศเรื่องนู่นเรื่องนี้เขาไปชิลปั่นจักรยานอยู่ที่ลอนดอน
อืม
นี่งานก็ประสบความสำเร็จชีวิตตัวตนตัวเองก็รู้จักด้วย
อืม ค่ะ
ชิลมากไปหรือเปล่า
โอ้โห ใช่ชิลมากเลย
ปั่นจักรยานที่ลอนดอน
ทีมที่คุมนี้ ทีมที่คุมนี่อยู่หลังท้ายตารางนะ
อ่า ไม่รู้ไม่สนใจ
ฟูแล่มเนี่ยนะครับ
เฟลิกซ์
โอ้
มากัธค่ะกุนซือฟูแล่มเพิ่ง
ค่ะ
อ่า
ย้ายมาอยู่ใช่ไหมต้องปรับตัวถึงแม้ว่า หกสิบ แล้ว
อืม
อืม
โอ้โห คนรุ่นนี้แล้วเนาะจะเอาอะไรมาก
เขายังฟิตปั๋งอยู่น้องพริก
ใช่ ประสบความสำเร็จก็ประสบความสำเร็จขึ้นไปถึงระดับนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไหนๆก็ย้ายมาแล้วเนี่ยต้องปรับตัวให้เข้ากับชีวิต
อ่า ครับ
แล้วก็การจราจรในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษซะหน่อย
ถูกต้องย่านนั้นเขาย่านคนรวยด้วยย่านแถวตรงฟูแล่มเชลซีเนี่ยถนน
อืมติดมาก ค่ะ
อ่า
มันเล็ก
อืม
อืม
ไม่ได้โม้นะไปวิ่งมาแล้วนะ
โอ้โห
ล่ะ
อ่าตอนได้ไปดูที่
ลอนดอนนี่
วิ่ง
นู่นอ่ะ
เห็น
ยังเร็วกว่าใช่ไหมยังเร็วกว่าขับรถหรือเปล่า
วิ่งเร็วกว่าเลยเหรอคะ
<laughs> รถติดเปล่า
เออประมาณนั้นแต่ว่าวิ่งด้วยด้วยบรรยากาศมันดีอากาศมันเย็นก็เลยออกไปวิ่งตอนเช้าอย่าง
อ่า ค่ะ
เออ
เงี้ยฮะ
เออโห
เสร็จแล้วกลับมานอนต่อ
เขาบอกว่าลอนดอนนี่เป็นเป็นเอ่อ
<laughs> ดีมาก
ประเทศที่ไม่รู้จักหลับจริงไหมคะเออเป็นเมืองที่ไม่รู้จักหลับนะคะแล้วก็มีเสน่ห์มากใครๆก็อยากจะไป
เมืองเมืองเมือง ถูกต้อง
in love กันที่นั่นเออ
ค่ะ
อืมเขาบอกว่ามีคำกล่าวว่าใครเบื่อลอนดอนผู้นั้นเบื่อชีวิต
ค่ะ โอ
อ่า
นี่
้
อืม
คำคมแต่ดิฉันเบื่อเบื่อไอ้
คำคม
ฮะ
ฮะ
ข้าวของมันแพง
<laughs> เห็นด้วยค่ะพี่
<laughs> อะเออทุกอย่างดีหมดเลยอ่ะอยู่นานไม่ได้อ่ะ
เออเออ เออนะ
ก็ทางแก้คือคุณอย่าคูณมาเป็นเงินไทย
เออ
อ่าใช่
เท่านั้นจบ
เออจบนะ
อ่าอ่ะให้น้องพริกเล่าต่อน้องพริกไม่
ค่ะ อ้าวต่อต่อ
เออ
ได้เล่าเลยอ่ะ
ต่อ
เขาก็บอกว่ากุนซือชาวเยอรมันคนนี้นะคะก็เพิ่งย้ายมาเดือนเดียวเลยก็อย่างที่บอกไปว่าต้องการจะปรับชีวิตแล้วก็สัมผัสกับธรรมชาติรอบๆนะจะได้รู้หลบรู้หลีกรู้ว่าเอออะไรควรทำว่า
อ่า อืม
ในเรื่องภาวะเครียดๆจะได้มีที่ไปนะแล้วก็ได้ทวิตเตอร์ลงสื่อสังคมออนไลน์ไปนะคะหลังจากที่มากัสค่ะเพิ่งพาทีมฟูแล่มที่ลังอยู่อันดับสุดท้ายของตารางนะคะคว้าชัยชนะนัดแรกไปด้วยการเปิดบ้านเฉือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไป
อืม
หนึ่งต่อศูนย์ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมค่ะ
อืม
ทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่าออกมาปั่นจักรยานเนี่ยเพราะอยากให้สมองปลอดโปร่งรวมไปถึง
อืม
อืม
สำรวจเส้นทางในตัวด้วยว่าเอ๊ะจะไปทางไหนได้บ้างนะคะ
ค่ะ อ่าโ
อืม
อืม
อ้แต่ปั่นจักรยานนี่ดีนะบ้านเมืองเราเนี่ยถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเราเนี่ยให้ความสำคัญตรงนี้อีกนิดนึง
ครับ
อ่ะใช่ไหม
เรื่องของถนนให้ความปลอดภัยมากขึ้นเนี่ยคนก็จะสุขภาพดีนะ
อืม
อ่าฮะเขาบอกว่าถ้าสุข
เอออากาศบ้านเราปั่นได้ทั้งปี
สุขภาพจิตดีสุขภาพกายก็จะดีตามมาด้วยแล้วก็สวนสาธารณะในกรุงเทพมีน้อยมาก
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ เออจริง
อืม
อ่ะมีอะไรมีสวนลุมพินี
อืม
มีสวนจตุจักรมีสวนสมเด็จย่า
สวนรถไฟ อืม
อ่าสวนรถไฟ
สวนเบญ
แต่ก็ไม่
ซึ่งมันน้อยมากยังน้อยอยู่
ไม่เยอะถ้าเทียบกับพื้นที่แออัดนะใน
ครับ
ใช่อ่าฮะซึ่งก็
กรุงเทพค่ะ
อืม
ต้องการการออกกำลังกายแล้วก็ดูแลจิตใจด้วยก็ต้องมีต้นไม้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอออันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งใน
อืม ค่ะ
ของเราใช้ใช้
การที่ปรับชีวิตตัวเองให้สมดุล
ใช้ห้างเป็นสวน
เออ
เออไปเดินกันแต่ในห้างนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ